อ้าย
ใช่เลย
ใส่ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกมันก็ขึ้นอืดอะดิ นี่ไปเจอน้ำก็ยังล้างได้
โอ้ยน้ำแห้งหมดเลยนะพ่อ
ต้มให้หมายังได้เลย
วันก่อนที่เรามาเห็นไหมที่ว่ามันยังดุกดิกดุกดิกอยู่
ข้างบนนั่น
ลงไปแล้วพ่อลงไปแล้ว
อะไร
เนี่ยน้องแดงเนี่ยลงมาแล้วนะ ตามด้วยผู้บ่าว ผู้บ่าวนี่ปั้มแต่นางอะ นางยังเด็กอยู่
กินเลย กินเลย ไม่ไปต้มให้ มันจะชอบมา บอกว่าไปก็มาทันทีแหละ
เขารู้ไง
มันจะได้กินไง โอ้
ตัวใหญ่ไหม
เอา เร็ว
มีดพลานั่นน่ะมีดพลานั่นน่ะ